อ่ะยังไม่รีบไปเรียน เปิดเทอมวันแรกเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันหรอก
ก็อาหารแม่อร่อยครับ แล้วผมก็อยากอยู่กับแม่นานๆด้วย
อยากอยู่กับแม่นานๆงั้นกินข้าวไปเยอะๆเลย
ครับผมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมนั่งรถไฟความเร็วสูงไปพิษณุโลกใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเองแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ
อืมดีเนาะดีกว่านั่งรถไปอีก
ครับ ครับผม
นะลูก
ขอบคุณครับ แม่ก็ทานเยอะๆนะครับ
อ่ะขอบคุณมากครับ
อิ่มแล้วครับแม่เดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า
แม่สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับผม
เธอวันเสาร์นี้ไปเที่ยวกันเปล่า
จะไปไหนล่ะ
ไปไหว้พระที่อยุธยา ดูทุ่งทานตะวันที่ลพบุรี ซื้อขนมโมจิที่นครสวรรค์ ไหว้พระขอพรพระพุทธชินราชกัน
จะบ้าเหรอ วันเดียวเนี่ยนะ
ใช่วันเดียวได้ ไม่เห็นจะยากเลย ก็นั่งรถไฟความเร็วสูงไปไง จบปะ
โอเคจบจ้า
รถไฟความเร็วสูงให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ตามนโยบายของรัฐบาล พร้อมเร่งเดินหน้ายุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาระบบรางของไทยให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมกับนานาประเทศ ด้วยรถไฟความเร็วสูง 4 สายทาง หนึ่งในนั้นคือ รถไฟความเร็วสูงสายเหนือกรุงเทพเชียงใหม่ กระทรวงคมนาคม โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.ได้ดำเนินการศึกษาและออกแบบรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่ 1 กรุงเทพพิษณุโลก โดยออกแบบรายละเอียดพร้อมศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม พร้อมรับฟังความคิดเห็นช่วงระยะที่ 1 กรุงเทพพิษณุโลก จนนำมาสู่แนวทางการดำเนินงานและการออกแบบดังนี้ แนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพพิษณุโลก ได้คัดเลือกแนวทางที่มีความเหมาะสมที่สุดจาก 5 เส้นทาง โดยพิจารณาจากรูปแบบการก่อสร้างที่ดีที่สุด ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่น้อยที่สุด และได้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและความคุ้มค่าที่สุด นั่นคือแนวทางเลือกที่ 5 ผ่าน 8 จังหวัด 7 สถานี ระยะทางรวม 386 กิโลเมตร โดยเริ่มต้นที่สถานีกลางบางซื่อ ผ่านสถานีดอนเมือง ผ่านสถานีพระนครศรีอยุธยา เข้าสู่ชุมทางบ้านภาชี จากนั้นมุ่งต่อไปตามแนวเส้นทางรถไฟเดิม ถึงสถานีลพบุรี ตรงบริเวณสถานีป่าหวาย จะเป็นทางลอดใต้ตัวเมืองลพบุรี จากนั้นเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ ผ่านปากน้ำโพ บึงบรเพชร แล้ววิ่งขนานแนวเส้นทางรถไฟเดิม เข้าสู่สถานีพิจิตร ผ่านพื้นที่บริเวณหน้าสนามบินพิษณุโลก และมาสิ้นสุดที่สถานีพิษณุโลก ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการระยะที่ 1 รูปแบบสถานี ออกแบบตัวสถานีให้มีความโดดเด่นด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย ผสมผสานกับเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ความสวยงาม และส่งผลกระทบต่อสภาพสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของชุมชนให้น้อยที่สุด ผังสถานีมีพื้นที่ใช้สอยคุ้มค่า พร้อมทั้งได้ออกแบบจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกตามหลักของ Universal Design ด้านความปลอดภัยและการแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟ ซึ่งเป็นปัญหาที่สนข.ใส่ใจและให้ความสำคัญ เพราะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน โดยพิจารณาออกแบบแก้ไขตามความเหมาะสมกับรูปแบบการเดินทางในแต่ละพื้นที่จำนวน 179 แห่ง 6 รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 ถนนยกระดับข้ามทางรถไฟ รูปแบบที่ 2 ถนนยกระดับรูปตัวยู รูปแบบที่ 3 ยกระดับรถไฟ รูปแบบที่ 4 อุโมงค์รถไฟ รูปแบบที่ 5 ทางลอดใต้สะพานรถไฟ รูปแบบที่ 6 ถนนลอดใต้สะพานทางรถไฟ ด้านสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างครบถ้วน พร้อมกับการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ ถึงข้อสงสัยกังวลใจ เพื่อรวบรวมมาเป็นมาตรการป้องกัน และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน ได้แก่ ด้านการชดเชยที่ดินและทรัพย์สิน จะกำหนดให้มีพื้นที่เวนคืนน้อยที่สุด และให้ค่าชดเชยอย่างเป็นธรรม ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี หากพบหลักฐานทางโบราณคดี หรือโบราณวัตถุใดๆ ในพื้นที่ก่อสร้าง จะหยุดการก่อสร้างในพื้นที่ดังกล่าวทันที และแจ้งต่อสำนักศิลปากรให้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบเพื่อดำเนินการต่อไป ด้านเสียงและความสั่นสะเทือน ในช่วงระยะการก่อสร้างกำหนดให้การเจาะ การตอกเสาเข็ม การขุดผิวดินทำเฉพาะภายในช่วงเวลากลางวันเท่านั้น พร้อมทั้งได้ติดตั้งกำแพงกั้นเสียงในบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ตามแนวเส้นทางโครงการ และได้จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำหรับผู้ได้รับผลกระทบ ด้านนิเวศวิทยาทางบกกำหนดเขตก่อสร้างให้ชัดเจน ออกกฎควบคุมห้ามตัดไม้ ล่าสัตว์อย่างเคร่งครัด และสร้างทางลอดให้สัตว์สามารถข้ามฝั่งไปมาหากันได้อย่างสะดวก ด้านการระบายน้ำ ก่อสร้างท่อลอดเพื่อระบายน้ำ ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโดยไม่ให้มีต่อหม้อกีดขวางการไหลของน้ำ ด้านคมนาคมขนส่ง ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบแผนการก่อสร้างเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจร พร้อมกำหนดให้มีป้ายเตือนแผงกั้นกรวยแสงสว่างไฟกระพริบในพื้นที่ก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงสายเหนือกรุงเทพพิษณุโลกสายนี้ เติมเต็มระบบรางเพิ่มโอกาสสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในหลากหลายด้านเช่น ด้านการท่องเที่ยวด้วยการเดินทางที่รวดเร็วจึงทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศสามารถเดินทางไปเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือจะเดินทางท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็ไปได้อย่างสะดวก เอื้อให้เกิดการพัฒนาเมืองด้วยการกระจายความเจริญสู่ทุกพื้นที่ที่รถไฟความเร็วสูงไปถึงพัฒนาเมืองโดยรอบนำมาสู่การจ้างงานสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืน ขยายโอกาสของธุรกิจท้องถิ่น โดยภายในบริเวณสถานีจะจัดให้มีสินค้าโอท็อปวางจำหน่ายเพื่อเพิ่มช่องทางการขายสินค้าและยังเอื้อให้เกิดธุรกิจใหม่เช่นร้านอาหารที่พักการบริการด้านคมนาคม นอกจากการเดินทางที่รวดเร็วแล้วรถไฟความเร็วสูงยังสามารถขนสินค้ามวลเบาที่ต้องการถึงที่หมายรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนและกำหนดเวลาได้เช่น สินค้าเกษตรราคาแพงเวชภัณฑ์สินค้าที่ไปรษณีย์ไทยขนส่งในปัจจุบัน จากการศึกษาโครงการมีความเหมาะสมในด้านเศรษฐกิจ โดยคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันสุทธิ 24,086.59 ล้านบาท อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน 1.06 อัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 13.2% และภายในปี 2562 รถไฟความเร็วสูงสายนี้จะโลดแล่นสู่สายตาชาวไทยทุกคนจากกรุงเทพถึงพิษณุโลกเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการเดินทางทลายข้อจำกัดด้านเวลายกระดับการเดินทางและการขนส่งสู่มาตรฐานสากลเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศนำมาสู่ชีวิตที่ดีกว่ารายได้ที่มากกว่าและความสุขที่เพิ่มขึ้นด้วยรถไฟความเร็วสูง